สวัสดีครับ นักศึกษากศนอำเภอเมืองทุกท่านนะครับ เราจะมาเริ่มต่อกันที่บทที่สองนะครับ เนื้อหาการดาวน์โหลดและการติดตั้ง Google Meet และการใช้งาน Line Meeting นะครับ นะครับ ในส่วนของเนื้อหาตรงนี้นะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ให้เราสำรวจในสมาร์ทโฟนของนักศึกษาทุกท่านนะครับ ว่ามีแอปพลิเคชัน Meet หรือเปล่านะครับ Google Meet นะครับ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีนะครับ ให้เข้า Play Store เหมือนเดิมนะครับ นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ Meet นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ นะครับ ก็จะขึ้นมาในรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็กดติดตั้งได้เลยนะครับ แล้วสำหรับ สมาร์ทโฟนในยุคสมัยใหม่นะครับ ก็อาจจะเป็นคำสั่งที่เปิดนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันเนี่ยมันเอ่อมันล็อกให้ลง ลงในตัว ระบบปฏิบัติการอยู่แล้วนะครับ มันแค่ต้องการทำให้แค่เปิดอย่างเดียวนะครับ เราก็คลิกที่เปิด นะครับสำหรับนักศึกษาที่ มีแอปพลิเคชันนี้แล้วนะครับ แต่ไม่ได้ทำการล็อกอินนะครับ สังเกตที่มุมขวาบนนะครับ ถ้าเกิดว่าล็อกอินแล้วก็จะมีเป็นเหมือนชื่ออยู่นะครับ อย่างเห็นในภาพนี้นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ทำการล็อกอินนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปหนึ่งทีนะครับ นะครับ อันนี้ผมได้ล็อกอินแล้ว แต่ผมจะทำการเพิ่มบัญชีนะครับ นะครับสำหรับเครื่องนักศึกษานะครับที่ยังไม่ได้ทำการล็อกอินจะขึ้นในหน้าแบบนี้นะครับ ให้เราสามารถพิมพ์อีเมลลงไปได้เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ลงไปนะครับ เมื่อกี้ที่ผมลง อีเมลที่สมัครผมลงไปแล้วเนาะผมจะเปลี่ยนอีเมลเป็นตรงนี้นะครับ นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ แล้วก็พิมพ์รหัสผ่านเข้าไป นะครับ ก็จะขึ้น ยินดีต้อนรับอย่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ฉันยอมรับนะครับ อยู่ข้างล่าง นะครับ ก็จะขึ้นที่มุมขวาบนนะครับ เห็นไหมครับ จะเปลี่ยนจากทอทงเป็นตัว U แล้วครับ นะครับ สำหรับการใช้งาน Google Meet นะครับ นักศึกษาทุกคนนะครับจำเป็นจะต้องล็อกอินทุกคนนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปใช้งาน Google Meet ได้ ถ้าเกิดไม่ล็อกอินเราจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ นะครับ หลังจากที่เราลงแอปพลิเคชัน Meet นะครับ Google Meet เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับในการเข้าห้องนะครับ เราจะเข้าจากลิงก์นะครับ จากที่ ครูประจำตำบลนะครับ ครูกศนตำบลแต่ละตำบลนะครับ จะส่งให้เราในไลน์ไลน์กลุ่มของเรานะครับ เราก็สามารถคลิกลิงก์ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเข้าลิงก์นะครับ นะครับ นะครับ เวลาคลิกลิงก์จะขึ้นแบบนี้นะครับ เปิดด้วยอะไรนะครับ ให้เลือก Meet เลยครับ นะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถเลือกบัญชีได้นะครับ ทีนี้ผมจะเลือกเป็นบัญชีที่เราทำการสร้างไว้นะครับ นะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ในเมนูแรกนะครับ ก็จะมีในส่วนของการปิดกล้องนะครับ อันนี้เปิดกล้องปิดกล้องนะครับ ไอคอนแรกนะครับ เปิดกล้องปิดกล้องก่อนเข้าห้องนะครับ ห้อง Meet นะครับ Google Meet นะครับ เปิดไมค์ปิดไมค์นะครับ ถ้าปิดก็จะเป็นสีดำอย่างนี้นะครับ เราก็ทำการขอเข้าร่วมเลยครับ นะครับ หลังจากนั้นเราจะรอสักพักนะครับ เพื่อให้ครูประจำชั้นของเรากดยอมรับนะครับ เพื่อยอมรับเราเข้าห้องนะครับ เดี๋ยวผมปิดไมค์ก่อนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะสามารถเข้าห้อง Google Meet ได้แล้วนะครับ ห้องของเรานะครับ นะครับ ในเมื่อเราเข้าห้องของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการดูนะครับว่ามีการใช้งานมีคำสั่งอะไรบ้างนะครับ ในแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ นะครับ ก็จะมีในส่วนของ เรามาดูที่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างซ้ายนะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ เป็นปุ่มวางสายก็คือการออกจากห้องนะครับ ก็คือกดปุ่มนี้นะครับ นะครับ ส่วนอันที่สองนะครับ จะเป็นการเปิดปิดวิดีโออย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถเปิดปิดกล้องของเราได้อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันที่สามนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการเปิดปิดไมโครโฟนของเรานะครับ เห็นไหมครับ ก็จะดังนะครับ ถ้าเราทำการเปิดก็จะดังในส่วนของเอ่อในห้อง Google Meet นะครับ อันที่สามนะครับ จะเป็นส่วนของที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ จะเป็นส่วนของคำสั่งยกมือนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราทำการเรียนอยู่นะครับ เราไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ เราสามารถตรงนี้นะครับ ยกมือ เราสามารถคลิกตรงนี้ได้นะครับ มันก็เหมือนกับเราเอ่อกับเราเวลาเรายกมือในห้องเรียนนะครับ เพื่อที่จะสอบถามคุณครูนะครับ ว่าเราไม่เข้าใจตรงไหน อยากจะให้ทวนในสิ่งที่สอนมาเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็สามารถยกมือตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จุดสามจุดนะครับ อันที่ห้านะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ จะมีส่วนของข้อความในสายนะครับ เราลองเข้าไปนะครับ เราก็สามารถแชทคุยกันได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราดูสื่อวิดีทัศน์ต่างๆ หรือทำอะไรต่างๆในห้อง Google Meet นะครับ เราก็สามารถพิมพ์ข้อความบอกครูได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเปิดไมค์ แล้วก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ แล้วมันจะไปเด้งที่เครื่องของครูนะครับ นะครับ ในส่วนของ อันที่สองนะครับ เป็นส่วนของการแชร์หน้าจอ นะครับ ก็คือเป็นการแชร์หน้าจอของเรานะครับ ที่เราเปิดอยู่ ถ้าเราต้องการแชร์ในส่วนของถ้าเกิดว่าเราเปิดไฟล์ Word ที่สมมุติว่าอาจจะเป็นครูสั่งงานให้เราทำลงในไฟล์ Microsoft Office นะครับ ไฟล์ Word ไฟล์ พี ดี เอฟ ต่างๆนะครับ เราก็สามารถแชร์หน้าจอตรงนี้ได้ นะครับ มันก็จะขึ้นแชร์หน้าจอของเราไป นะครับ มันก็จะขึ้นในจอของ ของครูนะครับ ทุกคนก็สามารถเห็นภาพของเราได้อย่างนี้นะครับ นะครับ ถ้าเราต้องการปิดนะครับ แล้วก็หยุดแชร์ นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อในส่วนของด้านบนนะครับ ด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ จะมีชื่อ เค คิว อี นะครับ ชื่อนี้เราสามารถคลิกเข้าไปได้นะครับ ก็สามารถเห็นคนที่อยู่ในห้องนี้ทั้งหมดได้นะครับ ว่ามีใครที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ นะครับ แล้วก็สามารถแชร์ข้อมูลการเข้าร่วมได้นะครับ นะครับ จะแชร์ไปที่ไหนก็ได้นะครับ แชร์ไปในไลน์ในกลุ่มอื่นได้นะครับ เพื่อที่จะหาคนเข้ามาในห้องของเราเพิ่มนะครับ นะครับ และในส่วนต่อไปก็เป็นส่วนของข้อมูลนะครับ ก็เป็นข้อมูลของห้องนี้นะครับ มีลิงก์อะไรยังไงนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดู นะครับ เราจะมีการสลับ ได้นะครับ สลับให้สมมุติว่าหน้าเราเป็นหน้าใหญ่อย่างนี้นะครับ เราทำการเปิดกล้องอย่างนี้นะครับ นะครับ เราต้องการจะสลับดูหน้าจอของครูให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็คลิกที่นะครับ เห็นไหมครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าดำๆนะครับ แนวตั้งเนี่ยครับ ให้เราลองคลิกครับ เห็นไหมครับ มันก็จะสลับหน้าจอของครูขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของดูนะครับ ข้างๆข้อความนะครับ ข้อความด้านบนนะครับ จะเป็นส่วนของการกลับกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ เราก็สามารถกลับกล้องหน้ากล้องหลังได้เลย นะครับ นะครับ ในส่วนของขวาสุดนะครับ จะเป็นรูปลำโพงนะครับ เราลองคลิกเข้าไปนะครับ ในรูปลำโพงนะครับ จะมีในส่วนของโทรศัพท์นะครับ ปิดเสียงแล้วก็ยกเลิกนะครับ เราลองคลิกที่โทรศัพท์ดูนะครับ เห็นไหมครับ เสียงของครูที่พูดก็จะมาออกทางเสียงทางโทรศัพท์แทนนะครับ ทางหูโทรศัพท์แทน ไม่ได้ออกจากลำโพงเครื่องแล้วละ เราก็สามารถแนบหูฟังได้ นะครับ มาดูอันที่สามนะครับ ก็คือปิดเสียง ตรงนี้ถ้าสมมุติว่า เราเอ่อเราทำการเข้าห้อง Google Meet อยู่นะครับ แล้วเราไปในที่ที่ไม่สามารถเปิดเสียงดังขึ้นมาได้นะครับ เราก็ทำการปิดเสียงตรงนี้ แต่เรายังสามารถเห็นภาพอยู่ได้นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นยกเลิก นะครับ แล้วก็เลือกลำโพงปกตินะครับ ในส่วนของการใช้งานของ Google Meet สำหรับนักศึกษากศนนะครับ ก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับผม นะครับ ก็หวังว่า นักศึกษาทุกคนนะครับที่ได้เรียนรู้บทที่สองไปแล้ว ก็สามารถนำไปใช้ ในการเรียนการสอนได้นะครับ ในการเข้าใช้ Google Meet ได้ นะครับ นะครับ เราจะมาดูในเมนูแรกนะครับ อ่าเรา จิ้มไปที่หน้าจอหนึ่งทีนะครับ มันจะขึ้นเมนูขึ้นมานะครับ เมนูแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดกล้องก่อนเนาะ เดี๋ยวจะป้องกันเดี๋ยวภาพมันจะสั่นๆนะครับ นะครับ จะปิดกล้องก่อนนะครับ เมนูแรกนะครับของเราจะเป็นการแชร์นะครับ แชร์ให้ผู้อื่นนะครับ อ่าลองกดเข้าไปครับ เราก็สามารถเลือกแชร์ ในที่ต่างๆได้นะครับ แชร์ไป คัดลอกลิงก์ สามารถแชร์บนไทม์ไลน์ แชร์ไปยัง story ต่างๆ แชร์บนบน Keep นะครับ Keep Memo นะครับ แชร์หรือแชร์ไปกับเพื่อนเราก็ได้นะครับ เราสามารถเลือกดูเพิ่มเติมได้นะครับ ว่าจะแชร์ให้ใครในไลน์ของเราได้นะครับ นะครับ ในส่วนที่สองนะครับ ก็จะเป็นการเปิดปิดไมค์นะครับ อันนี้จะเป็นการปิดไมค์นะครับ ขึ้นสีแดง นะครับ ในส่วนที่สามนะครับ ก็จะเป็นการเปิดปิดกล้องนะครับ เปิดกล้องปิดกล้องนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะแล้วก็ปิดกล้องไปก่อนเนาะ อันที่สี่นะครับ ก็จะเป็นการ เลือกฟิลเตอร์ต่างๆนะครับ ที่เราทำการเลือกเอ่อในก่อนหน้านะครับ ก่อนเราเข้าห้องเมื่อกี้นะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ เลือกเป็นฟิลเตอร์ต่างๆนะครับ เลือกสีต่างๆ ตกแต่ง พื้นหลัง background อย่างเงี้ยครับ ก็สามารถตกแต่งได้นะครับ นี่นะครับหรือจะเป็นรูปแบบต่างๆ ก็สามารถเลือกได้ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของการตกแต่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมปิดกล้องไปก่อนนะครับ นะครับ ในส่วนที่สามนะครับ นะครับ ในส่วนไอคอนที่ห้านะครับ จะเป็นรูปเหมือนเอ่อเครื่องหมาย play นะครับ นะครับ เราลองคลิกเข้าไปนะครับ จะขึ้นมาอยู่สองเมนูนะครับ อันแรกก็คือ YouTube นะครับ เราสามารถเลือกคลิปวิดีโอ แล้วแชร์คลิป YouTube กับห้อง Line Meeting ของเราได้เลยนะครับ อันที่สองนะครับ ก็คือหน้าจอของก็คือการแชร์หน้าจอของเรานะครับ นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้า YouTube นะครับ เราก็สามารถเลือก คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ อ่า เราเลือกเป็นการ์ตูนแล้วกันนะครับ นะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มา เห็นไหมครับ เราก็สามารถแชร์ คลิปวิดีโอที่เราต้องการเปิดได้นะครับ นะครับ อันที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้านะครับ แชร์หน้าจอของนะครับ นะครับ อันนี้ก็ มันจะเริ่มบันทึกและ cast ด้วยไลน์เลยไหมนะครับ ถ้าเราต้องการเริ่มบันทึกหน้าจอหรือ cast เลยแล้วก็กดเริ่มเลยนะครับ นะครับ มันก็จะขึ้น ทุกคนในห้อง Line Meeting นะครับ ก็จะเห็นหน้าจอของเรานี้หมดเลย นะครับ เป็นการแชร์หน้าจอแล้วก็บันทึกหน้าจอไปในตัวนะครับ แล้วกดหยุดนะครับ นะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับไอคอนด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านบนนะครับ สำหรับด้านบนนะครับ เราจะมีในส่วนของจุดสามจุดนะครับ เราลองคลิกเข้าไปนะครับ เราก็สามารถดูอันแรกนะครับ ผู้เข้าร่วมได้ว่ามีใครบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ อันที่สองก็คือการเปลี่ยนเป็นกล้องหลังก็สามารถสลับกล้องได้นะครับนะครับ อันที่สามก็คือการหมุนหน้าจอนะครับ ลองดูนะครับ ต้องเปิดกล้องก่อนนะครับ ก็จะเป็นการหมุนหน้าจอไปทีละเก้าสิบองศาอะไรเงี้ยครับนะครับ เดี๋ยวเราไปกลับนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของตารางสี่ช่องนะครับ ไอคอนของตารางสี่ช่องนะครับ เราลองคลิกดูครับ มันจะเป็นการปรับนะครับ ปรับการแสดงผลของหน้าจอใน Line Meeting ของเรานะครับ ว่าให้มีรูปแบบไหนนะครับ ก็จะมีอยู่สองรูปแบบนะครับ ที่ขึ้นแบบนี้นะครับ ในอันที่สามนะครับ จะเป็นลูกศรชี้เข้าหากันนะครับ จะเป็นการย่อหน้าจอนะครับนะครับ ก็ถ้าเราต้องการย่อหน้าจอคือเราก็ยังใช้งานอยู่นะครับ เราก็สามารถไปใช้แอปพลิเคชันอย่างเช่นเครื่องคิดเลขได้นะครับ เราก็สามารถใช้เครื่องคิดเลขได้นะครับ แล้วก็เลื่อนลากเลื่อนมาได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถดูห้องที่เราเป็น Line Meeting ได้นะครับ แล้วก็คิดเลขไปได้ด้วยนะครับ ในส่วนของด้านขวาสุดนะครับ สีแดงเห็นไหมครับ เขียนว่าออกนะครับ ก็คือเป็นการออกจากห้องนะครับนะครับ ก็จะออกจากห้องแบบนี้นะครับอ่ะนะครับ ก็ นี่ก็เป็นวิธีคร่าวๆนะครับ ในการเข้าห้อง Line Meeting ของเรานะครับ ซึ่งครูของแต่ละตำบลนะครับ ที่จะให้เราเข้าห้อง Line Meeting นะครับเขาก็จะส่งลิงก์มาให้เราทางกลุ่ม ไลน์ กศตำบล กศนตำบลเรานะครับ เราก็คลิกที่ลิงก์ก็สามารถเข้าใน Line Meeting ได้เลยนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างง่ายและสะดวกและรวดเร็วด้วยนะครับนะครับก็เอ่อก็หวังว่าเนื้อหาในคลิปวิดีโอนะครับ ของเนื้อหาบทที่สองจะมีประโยชน์กับนักศึกษานะครับ ในการเรียนการสอน ที่จะนำเอา Google Meet และ Line Meeting นะครับ มาใช้งานนะครับสำหรับบางคนที่บอกว่ายังเข้า Google Meet และ Line Meeting ไม่ได้นะครับ ก็สามารถมาดูในคลิปวิดีโอนี้ และสามารถเอาไปใช้งานต่างๆได้นะครับ